คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า ทู โฟร์ ซิก ไฟว์ Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ทำนายดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูพวก Pick a Card Pick a Stone หรือว่า เค เอฟ เอส Extra นะคะอาจารย์จะโพสต์ด้านล่างเป็น playlist เอาไว้ให้นะคะ สามารถไปดูเพลินๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรามาดูดวงกันเลยทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ ราศีมิถุนหรือเมถุนมาเลยค่ะ Spiritual Quest Priorities โอเค The High Priestess, Page of Pentacles, Four of Cups, Page of Cups, Three of Swords, The Tower, Five of Wands, Queen of Pentacles, Ace of Pentacles, Queen of Swords, Eight of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น The Hermit อืม พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของคำว่า มีการก้าวหน้าก้าวกระโดด แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเบื่อก็ได้นะ คือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะบอกอาจารย์คะหนูมีความเบื่อค่ะ หนูอยากจะเดินเข้าป่ามากๆค่ะอาจารย์คะ อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอารมณ์นี้นะคะ คือต้องบอกแบบนี้ก็ว่าอย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนืออะไร อย่าให้อารมณ์มาหลอกลวงเรา แล้วก็ให้สติอยู่เหนืออารมณ์ให้ได้ แล้วมันจะไม่ มันจะแบบไม่มีอาการเหล่านี้ คือไม่งั้นก็ไปเที่ยว เออ อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้ หรือทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยก็ได้สำหรับบางท่าน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณต้องการ ที่จะพักผ่อนน่ะหรือว่ามันต้องมีแบบพักร้อนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะมันจะช่วยให้จิตใจของคุณกลับมาเหมือนเดิมหรือการนั่งสมาธิหรือหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิเป็นงานอดิเรกที่คุณชอบในยามว่างหรือว่าเลิกงานแล้วหรือออกกำลังกายคือเป็นได้หมดเลยมันจะช่วยได้เยอะมันเป็นแค่ชั่ววูบเท่านั้นเองค่ะนอกนั้นไม่มีอะไรเพราะพลังงานจริงๆพลังงานคุณช่วงนี้เนี่ยมันเป็นคำว่ามีคนให้เกียรติเราไม่ใช่ไม่ใช่เกลียดนะคะเกียรติยศนะคะมีคนให้เกียรติยศเรามีคนให้เกียรติเรามีคนให้ความเคารพนับถือหรือเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นแล้วช่วงนี้คุณพูดอะไรก็ตามแต่เนี่ยโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งหรือว่ามีทักษะการพูดการสื่อสารการเจรจาที่โดดเด่นอาจจะแปลได้เหมือนกันว่า มีโอกาสถ้าสมมติคุณเจรจาดีก่อนมีโอกาสรับทรัพย์ก็ได้มาจากการเจรจาเพราะบางท่านอาจจะทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารต่างๆจะยิ่งดีบางท่านอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวกครูบาอาจารย์การให้วิชาความรู้ผู้อื่นหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสวยงามของประดับตกแต่งศัลยกรรมการ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรที่ตามแฟชั่นหรือสื่อออนไลน์จะเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาชีพอื่นๆก็ดีนะคะแต่แค่ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไปเมื่อครู่มันจะโดดเด่นเท่านั้นเอง พลังงานของบางท่านอาจจะแปลว่ามีการก้าวกระโดดในชีวิตมีการก้าวหน้ามีการพัฒนาต่อยอดแล้วก็รวมถึงมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมแต่ช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะมันเหมือนกับว่ามันมีการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนให้ความสนใจในตัวคุณนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยมี choice ให้เลือกในเรื่องการทำงานและเรื่องอื่นๆก็เป็นได้แต่อย่างที่บอกคือถ้าคือถ้ามันมีโอกาสเข้ามาแล้วอะคือบางบางอย่างเราต้องคว้าในในโอกาสที่เรารู้สึกว่ามันมันรับได้ไม่เช่นนั้นโอกาสตรงนั้นมันจะหลุดลอยไปแล้วเรามาเสียใจเสียเสียดายทีหลังไม่ได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ให้เรามาระวังถึงแม้ว่าคำพูดของคุณจะเด่นแต่ก็ให้คิดก่อนพูดเยอะๆหรือเจรจาหรือพิมพ์อะไรออกไปเพราะว่ามีโอกาสที่จะพูดผิดแล้วมันเกิดความผิดพลาดแล้วมันจะกลายเป็นว่าพูดผิดชีวิตเปลี่ยนนั่นเองนะคะอ่ะช่วงนี้เลยบอกว่ามันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะอ่าอาจจะการอาจจะกลายเป็นว่า บางท่านอาจจะต้องเจอเหตุการณ์ที่มันเป็นบทเรียนหรือสอนใจเราก่อนถึงที่จะได้ดีก็เป็นได้ มันก็เลยเป็นพลังงานของคำว่ามีโอกาสที่จะได้ดีมากกว่าเดิมนะคะ แต่มันอาจจะต้องผ่านอุปสรรคการผ่านการเรียนรู้ไปก่อนนะคะ ถึงจะได้ดี เอาเป็นว่าพลังงานคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง Ten of Swords นะคะ Queen of Cups Page of Wands Seven of Cups Queen of Wands พลังงานแบบนี้ที่ขึ้นมาอาจารย์มองว่ามันเหมือนเป็นการจบจากสิ่งที่เป็นโปรเจกต์เดิมๆหรือว่าเหมือนคุณกำลังอัปเดตเวอร์ชั่นตัวคุณเองให้มันดีมากกว่าเดิมจริงๆนะแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะผ่านพ้นไปบางท่านอาจจะเพิ่งเจออุปสรรคมีโดนกลั่นแกล้งโดนนู่นโดนนี่แต่อาจารย์เชื่อว่าคุณจะ มันเหมือนจะฟื้นตัวกลับมาได้ แล้วก็ถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกา แต่ถ้าเขาพูดแล้วมันเป็นเรื่องจริง ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราต้องปรับปรุงตัวเองก็แค่ปรับปรุงเท่านั้นเอง พลังงานมันขึ้นขึ้นว่าบางท่านอาจจะมีการเดินทางระยะสั้น หรืออาจจะแปลว่าจบจากที่ทำงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ มันมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทั้งที่ทำงานหรือสถานที่อยู่อาศัยก็เป็นได้ พลังงานมันเลยขึ้นกับว่าโยกย้ายการเปลี่ยนออกไป การหมุนเวียนออกไป อ่าหรือว่าการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การทำงานตำแหน่งใหม่เป็นได้หมดเลย เพราะพลังงานมันขึ้นคำว่าช่วงนี้มันเหมือนมีอะไรที่คุณคิดหลายสิ่งหลายอย่างในหัวจริงๆ อาจารย์ไม่แปลกใจว่าบางทีบางครั้งแบบเบื่ออารมณ์เบื่อ มันเป็นอารมณ์ที่มันหลอกเราจริงๆนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ดึงสติกลับมาให้ได้ แต่บางท่านถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องจินตนาการศิลปะ เอ่อหรือ creative ต่างๆนะคะ จะเด่นเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันพอๆกับพวกสื่อออนไลน์ต่างๆ เด่นมาก แล้วก็มันเกิดความมั่นคง แต่ช่วงนี้ของคุณเน่ะเป็นแบบที่รักเป็นที่เมตตา มีคนคอยช่วยเหลือและ back up คุณอยู่ คุณไม่ค่อยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเอาจริงๆแล้วนะคะ มันอาจจะแปลว่ามีอุปสรรคที่คุณต้องแก้ไข มีเรื่องที่คุณต้องจัดการเท่านั้นเอง แต่คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถและมีองค์ความรู้อยู่แล้วนะคะ มันสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยความสามารถของคุณเอง ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีคนมาช่วยแก้ไขเรานี่แหละนะคะ ในกรณีบางท่านอาจจะสมัครงานไปหลายที่ อาจจะแบบมีคนรับทั้งหมด เราสมัครไปห้าที่เขารับเราทั้งหมดสี่ที่ อ่ะเราก็ตัดสินใจไม่ได้แล้วเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยบอกเป็นอารมณ์แบบประหนึ่งว่าสวยหล่อเลือกได้ในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าเราตัดสินใจนานไปโอกาสอาจจะหลุดลอยได้เท่านั้นเองนะคะ ในกรณีถ้าที่ใหม่เขารับเราแล้ว เราคิดที่จะไปทำงานที่ใหม่ไปได้เลยนะคะ แต่เขาต้องรับแล้วให้เราเซ็นสัญญาเขาเราค่อยลาออกจากที่เก่านะคะ อย่ารีบลาออกโดยที่แบบเขาเรียกว่าล่องลอยยังไม่มี ที่ไหนที่ไปแบบวางถิ่นฐานใหม่เลยนะคะแต่ในกรณีบางท่านทำธุรกิจส่วนตัวบางท่านอาจจะทำธุรกิจแนวใหม่ ปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆ การตลาดใหม่ๆก็เป็นได้นะคะ มีการขยายกิจการ มีการโยกย้ายเขาเรียกว่าสถานที่ตั้งก็เป็นเป็นได้หมดค่ะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นการพัฒนาตอนนี้จริงๆ เป็นการพัฒนาเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงสำหรับตัวคุณมากๆเลยนะคะ แต่ไปในทิศทางที่ดีและมั่นคงมากกว่าเดิมนั่นเอง เพราะบทสรุปมันดี ขอให้คุณอดทนสู้ๆ เหนื่อยหน่อย ปาดเหงื่อหน่อย เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนมีเรื่องที่ต้องแก้ไขเยอะ มีเรื่องที่ต้องจัดการและต้องคิดนิดหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เป็นการคิดมากที่ดีนะคะ ในเรื่องในแนวทางที่ดีค่ะ ฉะนั้นสู้ๆ อาจารย์เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ เรามาดูในเรื่องการเรียนต่อเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Two of Pentacles Ten of Wands Six of Cups Two of Wands อ่ะ ดีนะ การเรียนของคุณแต่แค่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันต้องพยายามหนักเท่านั้นเอง แต่บางท่านอาจจะแปลว่า เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เหนื่อยหน่อยแต่ดี แต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยต้องขยันหมั่นเพียรมากกว่าคนอื่นเขา คือบางท่านอาจจะเรียนอ่าเรียนประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเรียนพิเศษอะไรเงี้ย หรือว่าต้องเสียเงินเพื่อเรียนพิเศษ เพื่อที่จะได้รู้แนวข้อสอบหรือว่าเรียนได้เก่งขึ้นดีขึ้น คือมันเป็นดวงของการพัฒนาดีค่ะดี เรื่องการเรียนดีมากๆ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าเรียนเพิ่มเติม เรียนพิเศษเพิ่มเติม เรียนภาษาเพิ่มเติม หรือบางท่านรอคอยที่จะไปต่างประเทศ ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างมันโอเคขึ้น หรือประเทศเขาให้ไปได้แล้ว ไปได้เลย เพราะพลังงานมันขึ้นการว่าคุณเองมีโอกาสสูงมากๆที่จะ เอ่อเรียกว่า ไปต่อต่างประเทศอะค่ะสูงมากๆเลยนะแล้วมันดีด้วยบางท่านอาจจะแปลว่าในเรื่องการเรียนอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยแบบช่วยกันติวช่วยกัน ทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นคือมันเหมือนเหมือนกับว่าเรื่องการเรียนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะแค่ว่ามันจะต้องเหนื่อยแล้วมันจะต้องใช้เวลาในการอ่านซ้ำๆย้ำๆหรือว่าช่วงนี้การบ้านเยอะก็ได้มีเรื่องที่จะต้องทำมากมายแต่สุดท้ายก็คือโดยภาพรวมคือดีมากๆในเรื่องการเรียนขอเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆไม่ว่าอุปสรรคอะไรเข้ามาให้ท่องเข้าไว้แบบที่อาจารย์เคยบอกถ้าบางคนดูอาจารย์บ่อยๆจะจำได้แล้วว่าความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จอย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยทุกคนมีความยากในแบบของตัวเองมีบททดสอบในแบบของตัวเองและอาจารย์เชื่อว่าคุณจะผ่านบททดสอบแน่นอนสู้ๆจ้ะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ Five of Swords ขึ้นมา Seven of Swords Five of Pentacles ใช้เงินเก่งนะมีเหตุต้องใช้ตังค์ออกมาจริงๆด้วยเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเออทำไมอ่าต้องบอกแบบนี้นะคะเอ่ออาจารย์อยากให้คุณไปสวดมนต์เป็นประจำแล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านแล้วก็ขยันทำมาหากินมันจะช่วยให้การเงินของคุณดีมากยิ่งขึ้น คาถาเงินล้านอาจารย์เขียนเคล็ดลับอันนี้พร้อมกับตัวอาจารย์พระอาจารย์ขออภัยค่ะพระอาจารย์และตัวกิ่งฟ้าเองแล้วก็รวมถึงเอาข้อมูลต่างๆมารวมให้กับทุกท่านเรียบร้อยนะคะลองไปดูในพระคาถาเงินล้านทำยังไงสวดยังไงให้เห็นผลนู่นนี่นั่นคือเขียนไว้เรียบร้อยแล้วไปดูใน description หรือเวลาคอมเมนต์อาจารย์ปักหมุดเอาไว้อันดับต้นนะคะลองไปอ่านดูนะคะลิงก์อยู่ด้านล่างหมดเลยนะคะมันจะช่วยได้เยอะในเรื่องพระคาถาเงินล้านเพราะว่าการเงินของบางท่านอันนี้มันไม่ใช่ว่าทุกท่านนะคะแล้วไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงบอกอุ้ยตายแล้วมันไม่ดีขนาดนั้นเลยหรอคือต้องบอกว่าดูดวงเป็นแนวทางแล้วเราต้องอยู่เหนือดวงกับมันคือช่วงนี้ใช้เงินเก่งมีเหตุต้องใช้ออกไปหรือบางท่านอาจจะแปลว่าต้อง ลงทุนอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นปกติลงทุนก็เงินก็ต้องหมดไปอยู่ช่วงนึงแล้วค่อยได้กลับคืนมาหลังจากที่เราได้ทุนคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงนี้มันเป็นอารมณ์ที่ว่าเป็นแค่แค่ช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นเองนะคะว่ามันอาจจะมีเหตุต้องใช้ออกไปบางท่านหนึ่งอย่างที่อาจารย์ขอเลยอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์แล้วก็อย่าไปกดลิงก์ผิดมั่วซั่วอะไรเงี้ยบางทีบางครั้งเงินมันเด้งออกหรือมันกระเด้งออกเพราะว่ามันผิดพลาดจากตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ก็คือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดมีโอกาสได้คืนยากนะคะแต่ถามว่าถ้าสมมติในกรณีมองอีกมุมหนึ่งอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยของคุณเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาใช้ตังค์อุ้ยฟังดูดีขอให้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเงินมันจะเข้ามาเยอะแต่มันอาจจะไม่ได้ใช้จ่ายออกไปมากเท่าที่ควรก็ได้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันเหมือนกับว่ายังไม่ได้เอาเงินไปลงทุนทำอะไรก็ได้แต่บางท่านเนี่ยมันเหมือนมันออกมันเหมือนมีมีความว่าซ้ายสุดขวาสุดอะ เออมีเหตุต้องออกไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าการเงินของคุณมันค่อนข้างเป็นคลื่นเลยอะค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ยหรือบางท่านอาจจะหมดไปกับการซ่อมแซมบ้านหรือขยายกิจการเป็นได้หมดเลยนะคะหรือไอ้นู่นพังไอ้นี่เสียหรือบางท่านอาจจะซื้อเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็คือต้องผ่อนนู่นผ่อนนี่เป็นได้หมดเลยแต่โดยภาพรวมถามว่ามันจะดีขึ้นไหมในเรื่องการเงินช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามันมันต้องประหยัดจริงๆอะแต่บางท่านอาจจะได้แรง support มาทีหลังคือเนี่ยมันเหมือนกับว่าต้นร้ายปลายดีอะบอกแบบนี้แล้วกันไม่ต้องห่วงไม่ต้องเครียดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีกลับคืนมาทีหลังอืม หรือบางทีอาจจะแปลว่าวิสิ้นเดือนค่อยได้เงินมาเนี่ยก็เป็นได้ หรือบางท่านอาจจะโชคดีแบบอาจจะขายบ้านขายรถขายที่ดินได้หรือปล่อยเช่าได้นะคะ มันก็เลยบอกว่าเออรอคอยนิดนึง แต่เงินของคุณช่วงนี้เนี่ยถ้าถามว่ามีแรง support จากที่อื่น อาจจะเป็นเงินเก่าเก็บของเรา หรือว่าเป็นเงินที่ ได้มาจากครอบครัวก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดนิดนึงนะคะ ช่วงนี้สวดพระคาถาเงินล้านเป็นการเสริม แต่ต้องทำมาหากินด้วยไม่ใช่สวดมนต์อย่างเดียวแล้วไม่ทำมาหากินเงินจะเข้ามาไม่ได้นะคะ เอาความเป็นจริงด้วย เรามาดูคนโสดเอาโสดสนิทก่อนเป็นยังไงบ้างนะคะ Three of Pentacles นะคะ The Emperor แล้วก็ The Devil นะคะ Five of Cups The World พลังงานขึ้นสำหรับ คนโสดสนิทเนี่ย คือมันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่ต้องระมัดระวังนิดนึง มันมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาได้ คนที่แบบทำให้เราผิดศีลธรรมได้อะแล้วก็มีคนที่โอเคเข้ามาในเวลาเดียวกัน เลือกดีๆ มันอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ ถ้าคุณเปิดใจนะ ถ้าคุณปิดใจยังไม่พร้อมมีใครก็ยังไม่ต้องมีได้ เราเรามีสิทธิ์ของเรา แล้วอีกอย่าง การที่เราเป็นคนโสดไม่ได้หมายถึงการลดคุณค่าในตัวเราเองน้อยลงเลย ทุกคนมีคุณค่าในตัวเราเองหมด แต่แค่ว่าถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วบางท่านอาจจะเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้ แต่ขอให้คุณสแกนกรรม คือดูคนนานๆ อย่าไว้ใจทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้ และที่สำคัญที่สุด พลังงานบางท่านอาจจะเจอผ่านเป็นแบบคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่น ถ้าในกรณีเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว มีโอกาสที่จะเจอในแบบ อ่า เขาเรียกว่าคนที่ถูกสเปค อ่ะ แบบนี้ละกัน แต่ต้องดูด้วยว่า เออ โสดจริงๆไหม ไม่มีคนอื่นจริงไหม ค่อยๆศึกษากันไป เพราะจริงๆบางท่านอาจจะเจอผ่านแบบการมี connection มีสื่อตรงกลางทำให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกัน มีพ่อสื่อแม่ชักทำให้มาเจอกัน หรือทำงานร่วมกันแล้วเจอกัน เพราะว่ามันมีคนเข้ามาแน่นอนเลยอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะมีคนเข้ามานะคะ เพราะว่าค่อนข้างเนื้อหอมอ่ะ หรือว่ามันเป็นจังหวะชีวิตที่เราจะต้องเจอใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาก็เป็นได้นะคะ อ่ะ เรามาดูคนโสดที่มีสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะแปลว่าคุณทั้งสองคนเนี่ย อืม เหมือนกับว่า ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะเมื่อกี้สำลักนิดนึง อาจจะบอกว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่า คุณทั้งสองคนมีเรื่องเหมือนมันเหมือนทัศนคติบางอย่างไม่ค่อยตรงกัน ความเป็นอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยตรงกันมันจูนกันไม่ได้ อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคนที่ใช่คนที่มันไม่ใช่จะหมุนเวียนออกไป คนที่มันใช่จะหมุนเวียนเข้ามา อ่า เพราะว่าถ้าถ้าคุณทั้งสองคนน่ะเริ่มจากความเป็นเพื่อนมิตรภาพต่างๆ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตได้ แต่ถ้าเริ่มปุบปับรีบร้อนมากๆน่าจะไม่ใช่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อน มีโอกาสที่จะใช่ค่อนข้างสูงมาก แต่แค่ว่ามันจะต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนค่ะ แค่นั้นเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานของบางท่านอาจจะแปลว่า ถ้าสมมติว่ามันดูลักษณะแล้วมันอาจจะต้องใช่สามารถไปกันต่อได้อะมันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างบอกเราว่าสัญญาณอะไรบางอย่างที่มันโอเคไปต่อกันได้ แต่มันอาจจะต้องแบบ ต้องใช้เวลานิดนึงอะอ่ะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถ้ามันไม่ใช่อาจารย์มองว่ามันจะมีเหตุให้ออกไปสูง หรือทำให้เรามีสัญญาณบ่งบอกว่าเอ้ยคนนี้ไม่ไม่ได้แล้วนะ ไม่ใช่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆคนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป คนที่มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆช่วงนี้คือคนที่มีแฟนก็คือดีนะเผลอๆอาจจะบางคนอาจจะแบบแต่งงานมั่นหมาย บางท่านอาจจะแบบรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น บางท่านอาจจะมีโอกาสแบบทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย แต่เหมือนลิ้นกับฟันน่ะกระทบกันบ้างง้องอนกันบ้างแต่สุดท้ายก็เข้าใจกัน ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร บางท่านอาจจะแบบเป็นแฟนกันแต่ก็เหมือนไปประหนึ่งก็อยู่เหมือนแต่งงานกันก็อาจจะมีบุตรมีลูกหรือว่ารับน้องเหมียวน้องหมาน้องแมวอะไรมาเลี้ยงก็ได้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็คือก็ต้องคบกันต่อไปแหละ แต่อาจจะมีเรื่องที่แบบเบื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเวลาให้กันบ้างแต่ต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินจะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดวงของคุณทั้งสองคนถ้าคนเป็นแบบ อ่าบางคนแต่งงานกันทำธุรกิจร่วมกันจะดวงขึ้น แต่ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะเพราะว่าต่างคนต่างทำงานคนละที่กันแต่สุดท้ายก็มาจุนเจือครอบครัวซึ่งกันและกันดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรแต่บางอาจจะมีเบื่อบ้าง เพราะว่าอาจจะ มีแบบปัญหาเดิมๆทะเลาะกันแต่สุดท้ายถ้าคุณทั้งสองคน พยายามหันหน้าคุยกัน เดี๋ยวมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะสำหรับ คนที่แต่งงานเออขออภัยค่ะคนที่อ่าเรื่องสุขภาพสิเนอะอันนี้สุขภาพแล้วขอโทษทีฮะสุขภาพ The Death ขึ้นมา King of Swords ขึ้นมา Happy Squirrel เป็นไพ่ใบพิเศษ จริงๆเอ่อพลังงานสำหรับเรื่องสุขภาพของคุณช่วงนี้เนี่ย เอ่อ ระมัดระวังเรื่องการเดินทางหน่อยนะคะ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็คือสวดมนต์นิดนึงนะคะ มีสติให้มากๆ แล้วก็ พยายาม พยายามเอ่อเขาเรียกว่า ถ้าทางที่ดีตอนนี้พูดตรงๆว่าถ้าจะเดินทางไปไหนมาไหนอ่ะคือมันเดินทางไปพักผ่อนน่ะได้ แต่ เราต้องอยู่บนความไม่ประมาทถ้าเราขับเองอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องการขับรถขับลานะคะ ด้วยความปรารถนาที่ได้เป็นห่วง แต่การแก้เคล็ดเลยนะหนึ่งบริจาคเลือดถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำก็ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุก็ได้ หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยติดเตียงต่างๆผ้าห่อศพศพไร้ญาติต่างๆทำเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายไปเลย ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินให้กับเจ้ากรรมนายเวรและให้กับเทวดาประจำตัวก่อนนะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อุทิศต่อไปเรื่อยๆ ให้กับใครก็ตามแต่ที่เราต้องการอุทิศไป แล้วก็สำหรับ อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือเอ่อจริงๆพลังงานนอกนั้นไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะเอาตรงๆในในเรื่องแบบถ้าจะเป็นเรื่องสุขภาพก็จะเป็นแบบพวกออฟฟิศซินโดรมตามปกติทั่วๆไป อ่าเรื่องการความเครียดเป็นเรื่องปกติค่ะบางทีอาจจะเจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นแต่ถ้าใครที่ป่วยอยู่ก็จะหายค่ะอืมสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์ได้บอกไปเมื่อครู่แล้วเนาะแต่ถ้าใครจะทำอย่างอื่นเพิ่มเติมคือราศีมิถุนนะคุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกบางคนอาจจะไปถือศีลหรือว่าถือศีลที่บ้านคือการสวดมนต์นั่งสมาธิดีที่สุดสำหรับตัวคุณคือราศีมิถุนถ้าคุณแบบหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะพลังงานคุณจะดีมากโดยเฉพาะเรื่องสติปัญญาพอสติปัญญาดีทุกๆอย่างพลังงานด้านบวกจะเข้ามาหาตัวคุณทั้งหมด การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะแล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้เลยนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นนะ คุณเองนะ เอาจริงการแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะคะ หนึ่ง มีสติ สอง สวดมนต์นั่งสมาธิจะช่วยได้เยอะ ถ้าไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้เลย วาดรูปวาดเขียนออกกำลังกายบ้างอยู่กับธรรมชาติละจากสื่อสื่อโซเชียลบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ฟังเพลงแบบ บทสวดมนต์ฟังเพลงปรับสมาธิมันมีแบบเสียงแบบธรรมชาติอะไรต่างๆ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วแต่เราจะฟังมันจะช่วยคุณได้เยอะ คือกอง คือเขาเรียกว่าราศีเนี้ย ถ้าคุณสามารถที่จะ ดึงสติมาได้ ทุกอย่างที่มันเป็นปัญหามันจะมลายสิ้นไปนะคะ แล้วพลังงานดีๆจะเข้ามาแทนที่แน่นอนค่ะ พลังงานของคุณจริงๆขึ้นดีนะ แต่แค่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องปรับแก้ไขและระวังตัวเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปกลัวกับมัน เราต้องอยู่เหนือดวง และอาจารย์บอกเสมอว่าการที่เรามีพลังงานด้านดีๆ แล้วส่งต่อให้กับผู้อื่น เรายิ่งให้เรายิ่งได้ แล้วก็ถ้าการทำบุญก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านจริงๆ ควรทำบุญกับพระในบ้านก่อน คือความกตัญญูกับผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ใครก็ตามแต่แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่มีพระคุณต่อเรานะคะทำบุญเขาให้มากที่สุด อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีมุม dark มีมุมสว่างนะคะ ก็คือถ้าในกรณีที่เรามีพ่อแม่ที่ดีกตัญญูไปเลยให้เต็มที่นะคะ แต่ถ้าเรา มองว่าเออพ่อแม่มุม dark นิดนึงตามที่เราเห็นตามข่าว ฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหว ทำเท่าที่เราไหว ทำโดยที่เราไม่เดือดร้อน แล้วก็ โดยที่ไม่ผิดศีลธรรมต่างๆนะคะ ทำไปเลยนะ แล้วค่อยทำบุญนอกบ้านตามที่อาจารย์บอกจริงๆ กองเนี้ยหรือว่าราศีเนี้ยเนี่ย คุณเองแค่ทำเป็นลักษณะของคำว่าสวดมนต์สมาธิและก็ทำความดีในรูปแบบต่างๆ ไม่คิดร้ายกับใคร แล้วก็ หมั่นที่จะบริจาคทานต่างๆ ได้หมดเลย ดีต่อตัวคุณมากๆนะคะ เพราะว่ายิ่งยิ่งคุณมีความสุขนะคะ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรจะทำอะไรคุณไม่ได้ แล้วก็ยิ่งคุณดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามา หรือว่าเป็นคนที่หมั่นกระทำความดีอ่ะ มันจะเหมือนเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองเรานะคะ ขอให้คุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ อยู่เหนือดวง อย่าไปตามดวงนะ มีสติให้มากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ